สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับหรือจะสนับสนุนผมผ่าน Super Thanks ด้านล่างนี้ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพามา เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ หรือน้ำยา coolant นะครับของ รถ isuzu d-max all new นะครับ ซึ่งเป็นรถของผมเองนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ น้ำยาที่ผมซื้อมาคือเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยา isuzu ผมเบิกศูนย์มานะครับเป็นน้ำยา เพียวๆเลยนะครับคือตัวนี้ ยังไม่ได้ผสมมานะครับยังไม่ได้ผสมมา ควรเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นทุก 40,000 กิโลเมตรนะครับ รถผมเกินไปแล้วนะครับ ผมซื้อมา4 ลิตรนะครับกระปุกละ1 ลิตรนะครับ เป็นเงินนะครับเป็นราคานะครับ706 บาทนะครับ ตกขวดละ กระปุกละ176 บาทนะครับ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาผสมเองนะ ทางศูนย์บอกว่า ให้ผสมน้ำอีก2 ลิตรนะครับให้เป็น6 ลิตรนะ เดี๋ยวผมจะผสมนะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนก่อน สังเกตเห็นไหมสังเกตน้ำยา coolant หรือน้ำยาหม้อน้ำของเก่านะสังเกตสีมันครับ เริ่มเป็นสีดำแล้วนะครับตัวนี้เริ่มเป็นสีดำแล้ว เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ล้างด้วยนะครับแล้วก็ ปัดชิ่งเอา น้ำหล่อเย็นในเครื่องยนต์ ออกด้วยนะครับ เพื่อจะให้สะอาดนะ สำคัญที่เราเวลาเปลี่ยนต้องทำใน เครื่องยนต์เย็นนะครับอย่าทำตอนร้อนนะ อย่าทำตอนร้อน ขั้นตอนเปลี่ยนระดับแรกครับจะมีหางปลาอยู่ด้านล่างนะ หางปลาอยู่ด้านล่างเพื่อปล่อยน้ำออกก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อน้ำนะครับ อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อน้ำ น้ำผมที่จะใช้ก็คือน้ำเป็นน้ำดื่มนะ เป็นน้ำดื่มนะครับห้ามใช้น้ำประปานะห้ามใช้น้ำประปา หรือน้ำบาดาลในการเติมนะครับเพราะว่าจะทำให้เครื่องยนต์เรา เกิดการสึกกร่อนนะครับเพราะว่าน้ำประปาน้ำบาดาลจะมีค่าเป็นกรดนะครับ ทำให้เครื่องยนต์เราเสียหายเร็วนะครับ โอเคมา หางปลาอยู่ใต้หม้อน้ำนะเห็นไหมครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ จะหมุนหางปลาออก เพื่อให้น้ำมันออกนะ โอเค เห็นไหมน้ำยาเริ่ม น้ำหม้อน้ำกำลังหยดนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เปิดฝาหม้อน้ำนะ เดี๋ยวพอเปิดน้ำจะไหลออกนะครับ เปิดเพื่อให้น้ำจะไหลออกเลยนะครับนะ มาดูด้านล่างนะ ระวังอย่าให้น้ำยาเข้าตานะ นี่ก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ปล่อยจนหมดนะ ปล่อยจนหมดเลยนะครับ พอปล่อยจนหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดวาล์วตัวนี้นะ ถอดวาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัท ถอดตัวนี้ออกนะ ใช้มือนะครับ ใช้มืออย่างเงี้ย ดันขึ้นเลย งัดขึ้นเลย ไม่ต้องกลัวหัก เชียร์ จะมีวาล์วน้ำอยู่นี่นะ เนี่ยวาล์วน้ำ ใช้เบอร์ 12 นะครับ ในการถอดนะ ในการถอด ใช้ประแจ ใช้บล็อกเบอร์ 12 นะครับ คลายนะครับ เดี๋ยวมันเกะกะ เดี๋ยวผมจะถอดสายนี้ออกนะ ใช้เบอร์ 10 นะครับ คลายตัวนี้นะ เพื่อจะให้ตัวนี้เอาออกง่ายนะ ดันออกมานะ คลายตัวออกนะ จะติดสายหมดเลยนะคุณผู้ชม จะมีครีมไทยรัดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใหม่นะ นี่ดึงออกมานะ เอาน้ำติดออกมาด้วยนะ ในตำแหน่งช่องว่าง นี่เอาน้ำติดออกมาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไล่ตัวนี้ออกมา โอ้ ดูนะ ติดเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องไล่ น้ำในเครื่อง ให้มันออกนะ เดี๋ยว นี่คือวาล์วน้ำนะเดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดหน่อยนะครับ วาล์วน้ำ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำ ล้างหม้อน้ำไปก่อนนะ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งสตาร์ทนะ เติมไปให้มันไหลลงข้างล่างก่อนนะเพื่อล้างหม้อน้ำ ดูข้างล่างเห็นไหม ข้างล่าง ไล่ไปพอประมาณนะครับ ตอนนี้น้ำใสหรือยัง ให้มันไหลออกให้หมดก่อนนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือหางปลาที่อยู่ตรงใต้ แผง หม้อน้ำนะ ตัวนี้ผมปล่อยให้น้ำไหลออกก่อน ไหลออกให้หมดก่อนนะ พอน้ำมัน หยุดไหลแล้วนะครับแล้วก็ปิด หางปลาเหมือนเดิมนะตัวอุดนะครับ เดี๋ยวจะอุดนะ ผมจะใช้ครีมขันเพื่อความมั่นใจนะ โอเคครับ จะถอดตัวนี้ล้างก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยมา ฟลัชชิ่งก่อนครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตเบอร์ 10นะ ตัวนี้ มีน็อตเบอร์ 10 2ตัว เห็นไหม แล้วก็ถอดสายตัวนี้ออกนะ ดึงออกมาเลย ดูจะติดอะไรเปล่า ออกมาครับ เดี๋ยวออกมาแล้ว ไงครับ ประมาณ 1,300 ml เพราะว่าขวดนี้ 1,500 ml นะ เดี๋ยวเราจะล้างตัวนี้นะ ดู ล้างตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ สไลด์เข้าไป ใส่เข้าไปเลย สไลด์เข้าไปนะ ก็ผมจะใช้น้ำ เอาเข้าไป แล้วก็เราจะเขย่านะ ใช้หินนะครับ ตอนนี้หินเยอะเลยอ่ะ จะใส่หินนะ ผมจะใช้หิน ใส่ลงไปนะครับ ผมจะเขย่านะ อันนี้ผมล้างมาเรียบร้อยนะครับ สภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะล้างวาล์วน้ำนะครับ จะล้างวาล์วน้ำ ล้างวาล์วน้ำ ล้างสักหน่อยนะครับวาล์วน้ำตัววาล์วน้ำก็จะบอก ตัวเลขบอกนะครับ85 องศาเซลเซียสนะครับ เห็นไหม เนี่ย จะเปิดตอนอุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียสนะครับวาล์วตัวนี้ โอเค ที่กระปุกถังพักก็จะมีบอก ระดับน้ำนะครับ ยึดน็อตลงไปเลยครับ ยึดไปก่อน ขันพอตึงๆครับเดี๋ยวมันแตกมันเป็นพลาสติกนะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเติมน้ำ เข้าไป นี่ก็ใส่เหมือนเดิม เติมไปเลยนะครับ เติมไปจนให้มันออกตรงนั้นนะ วาล์วน้ำ เริ่มเห็นแล้วนะ แม่มาถ่ายฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหม นี่6 ลิตรนะครับ 6 ลิตรน้ำมาถึงนี่แล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะเติมไปอีกนะ
เต็มแล้วนะ
หืม
เต็มแล้ว
เติมให้มันไล่ให้มันออก เห็นไหมครับ น้ำเริ่มมาแล้วนะ น้ำไหลออกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะ เพื่อจะให้ปั๊มทำงาน เพื่อจะให้ระบบน้ำนะครับ หมุนวนแล้วก็เพื่อให้สิ่งสกปรกออกมานะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะ เห็นไหมเห็นน้ำไหมสตาร์ทแล้วแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ เห็นไหมน้ำสกปรกฝุ่นออกมาเห็นไหมนะครับเราก็เติมไปเลยนะครับ เติมไปเลย จนมันใสนะครับ ไล่ฟลัชชิ่งจนมันใสเลยนะ ฟองอากาศเต็มเลยนะครับเห็นไหมเราไล่ให้น้ำเหลืองๆออกให้หมดเลยนะครับ ก็ใสประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก็จะดับรถนะ ก็ได้ใสประมาณนี้นะครับ ต่อมามาถึงขั้นตอนวิธีประกอบวาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัทกลับคืนนะครับ เวลาใส่นะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ ด้านไหนอยู่ข้างบน ด้านไหนอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวสปริงจะอยู่ด้านล่างนะครับระวังสายไฟด้วยนะครับ จุดนี้ เวลา ใส่สายไฟมันจะเบียดเบียดอยู่นะครับ ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็ใส่น็อตคืนไปครับ เวลาใส่น็อตก็คือ ใช้มือหมุนให้คล่อง ก่อนนะครับ ให้เข้าสุดมือก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ เครื่องมือประแจขันนะครับ เพราะว่าถ้าขันไม่คล่องเดี๋ยวจะเกลียวจะเสียครับ ขันเข้าให้สุดนะครับ มือขันเข้าให้สุดแล้วก็ใช้บล็อกหรือประแจขันนะครับ ก็ขันเรื่อยๆ มันจะโดนสายท่ออินเตอร์อยู่นะครับ จุดนี้ แล้วก็ขันน็อตยึด อินเตอร์2ตัวแล้วก็ตัวละท่ออินเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมคลายออกเพราะว่าจะได้ถอดวาล์วน้ำได้ง่ายนะครับ เพื่อจะใช้เบี่ยงนะครับ ใช้เบี่ยงออก ต่อมาแล้วก็มาถอดหางปลา ตรงใต้หม้อน้ำเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะให้น้ำที่เรา ล้างระบบออกให้หมดนะครับ แล้วก็เราจะเติมน้ำที่เราน้ำยา coolant ที่เราผสมไว้ เข้าไปในระบบแทนนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มคลายหางปลาออกนะครับ พอคลายหางปลาออกแล้วก็เปิดฝาด้านบนนะครับ น้ำก็จะไหลแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นน้ำสาดที่เราไล่ระบบออกนะครับ หรือเขาเรียกว่า flushing นะครับ flushing ออก ไล่ระบบออก แล้วก็จะปล่อยให้มันหมดเลยครับ น้ำออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือน้ำสาดที่เราล้างระบบไปนะครับ พอน้ำหมดนะครับ เราก็ใช้หางปลาอุดหม้อน้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยการขันให้แน่นนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ อย่าให้เกิดการรั่วนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องใช้คีมนะครับ ในการขันนะครับ ผมก็ใช้คีมในการขันครับ ต่อมามาถึงขั้นตอนการผสมน้ำยา coolant นะครับ น้ำยา coolant ที่ผมซื้อมาจะเป็นน้ำยาเพียวๆเลยนะ ไม่ได้ผสมมา ผมซื้อมาผสมเองนะครับ กระปุกละ1ลิตรนะครับ ผมก็จะใส่ขวดน้ำ เปล่านะครับ ขวดน้ำดื่มเปล่า ใส่ให้ได้4ขวดนะครับ นี่ครับ ขวดละ1ลิตร4ขวดแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไป ขวดละ500 ml นะครับขวด500 ml ทั้ง4ขวด รวมทั้งหมดจะเป็น6ลิตรพอดีนะครับ6ลิตรพอดี น้ำยา coolant 4ลิตร บวกกับน้ำเปล่า2ลิตรนะครับ ก็จะ ผสมกันอย่างนี้นะครับ ให้เป็น6ลิตรนะครับ เพราะว่าในระบบน้ำยา coolant ก็จะ6ลิตรนะครับ6ลิตร ไม่รวมกับ ถังพักนะครับ เราก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของเก่าของใหม่นะครับ
หลังจากที่เราผสม น้ำ coolant เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะ เติมน้ำเข้าไปในระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม น้ำยา coolant เข้าไปที่ถังพักก่อนนะครับ สัก 500 มิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าผมผสมไว้ 6 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราเติมในระบบหมดนะในถังพักจะไม่มีนะครับ นี่ผมก็เติมไปก่อน ต่อมาเราก็มาเติมที่ หม้อน้ำนะครับ เติมไปจนหมดเลยนะครับ เราก็จะเหลือน้ำประมาณ 5 ลิตร ครึ่งนะครับ ผมก็เติมไปจนหมดเลยนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ อย่าให้มันหกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะครับ เติมน้ำให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสตาร์ทรถนะครับ ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมจนหมดที่เราผสมไว้เลยนะครับ ถ้ากลัวหกก็ใช้กรวยแบบนี้นะครับ ตัดขวดน้ำทำแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ นี่ผมก็ทำนะครับ พอดีถ่ายมือนึงถ่ายมือนึง เติมน้ำนะครับผม
หลังจากเราเติม น้ำไปเต็มแล้วนะครับ เมื่อกี้ 6 ลิตรไม่พอนะ ผมเติมน้ำเปล่าเข้าไปอีก 500 ml นะครับ 500 ml ต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับ ในระบบมีน้ำหมดแล้วนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีน้ำนะ เพราะว่าต้องรอให้น้ำเปิดนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท เครื่องยนต์เพื่อให้วาล์วตัวนี้ 85 องศาให้เปิด แล้วก็ให้น้ำไหลออกมาแล้วตัวนี้มันจะยุบนะ เดี๋ยวเราก็สตาร์ทให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะ ตัวนี้จะเปิด วาล์วจะเปิด 15 นาที โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อน ต่อมาผมจะสตาร์ทเครื่องนะ สตาร์ทเครื่องเพื่อจะให้วาล์วน้ำเปิด 85 องศา ตอนนี้น้ำยังไม่ยุบนะ น้ำยังไม่ยุบ เดี๋ยวให้ 85 องศา วาล์วตัวนี้จะเปิดนะ วาล์วจะเปิด เครื่องมือสตาร์ทจะเปิด ตรงนี้จะยุบนะ เดี๋ยวเราก็เอาขวดน้ำมาตั้งใส่ตัวนี้ไว้
ผมก็ได้นำขวดน้ำนะครับ ที่ใส่น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มมา ปิดรู ตรงเติมน้ำที่หม้อน้ำนะครับ ไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเวลาวาล์วน้ำเปิดนะครับ น้ำจากหม้อน้ำนะครับ มันก็จะยุบ เราเอาเสียบไว้อย่างนี้ น้ำจะได้ไม่ขาดระบบนะครับ อุณหภูมิของวาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัท จะเปิดตอนอุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียสนะครับผม น้ำในถังพักผมยังไม่เติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่ม ให้มันเต็มขีด max นะครับ ขีด max
ตอนนี้วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ วาล์วน้ำเปิดแล้ว ลงประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะ เอามาจับดูตรงนี้นะ จับดูนะ โอ้ร้อนแล้วนะครับ ตรงนี้ร้อนแล้วระวังสายพานนะ วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำ เปิดตอน 11.45 นะครับพอดีผมถ่ายไม่ทันนะ สังเกตที่ตัวอุณหภูมินะจะอยู่ตรงกลางเห็นไหม อันนี้วาล์วน้ำเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ครึ้มนะครับอากาศครึ้มนะไม่มีแดดเลยก็เลย ใช้เวลาในการอุ่นเครื่องนะครับน้ำก็ลงประมาณนี้นะครับ น้ำก็ลงประมาณนี้เห็นไหม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะ จากที่เรา ให้วาล์วน้ำเปิดนะครับเพื่อน้ำจะดันเข้ามาแล้วก็น้ำจากขวดน้ำจะลงไปนะ อันนี้มันหกด้วยนะครับมันหกด้วยเวลาเรา เร่งเครื่องนะครับ นี่ก็ประมาณ25 นาที วาล์วเปิดนะเดี๋ยวผมจะถอดออก อันนี้มันล้นนะไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับปิดฝาหม้อน้ำนะครับปิดฝาหม้อน้ำ ดูเขี้ยวมันนะ ล็อกอย่าเปิดเวลาร้อนนะครับเวลาร้อน โอเค อันนี้ก็ร้อนแล้วนะครับร้อนแล้ว นี่ร้อนวาล์วน้ำเปิดแล้วแล้วก็เติม ผมเติมน้ำดื่มเข้าไปนะน้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็ให้ได้ระดับ แม็กเลย นะครับ เดี๋ยวเวลา เครื่องยนต์ทำงานมันก็จะดูด เข้าไป มันจะดูดหม้อน้ำเข้าไปไหลเวียนนะครับพอเย็นมันจะดูดน้ำเข้ามาตรงนี้เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมสักพักหนึ่งเราก็ค่อยมาดูระดับนะ ขับไปสักพักหนึ่งโอเคนะครับหลังจากนั้นนะแล้วก็มาใส่ตัวที่เราถอดไว้นะ โอเค ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ติด ถอดยากนะ ถอดยากแล้วก็ ใส่ไว้เหมือนเดิม สายเคเบิลไท เราตรวจเช็คนะว่าเราถอดตรงไหนไปบ้างนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ถอดตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้แล้วก็ขันให้แน่นแล้ว ขันให้แน่นแล้วนะครับ แน่นละ เรามาตรวจเช็ครอยรั่วนะครับ รอยรั่วตัวนี้ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มี เดี๋ยวเราจะตรวจดูข้างล่างนะ เราเช็คก่อน เช็ดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้างล่างนะ ข้างล่างตรงที่เราขันไว้นะครับ ตัวหางปลา ตัวหางปลา ตัวหางปลานะครับ ที่เรา หมุนไว้ก็ไม่มีน้ำ ไหลหยดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ
หลังจากที่เราตรวจเช็ค การรั่ว ของวาล์วน้ำแล้วก็ หางปลาปลั๊กอุดหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการรั่วซึม แล้วก็ตรวจเช็คท่อ จุดที่เราคลายออกขันออกนะครับ ว่าเรา ประกอบเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็จะมาใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบใส่ ตรงฝาครอบก็จะมีเสาอยู่นะครับ 4 เสา แล้วก็ใส่ให้ตรง แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ กดลงแล้วก็เอาใช้มือทุบๆหน่อยนะครับ ก็เป็นเสียบเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยน น้ำยา coolant หรือน้ำยาหม้อน้ำ ของรถ isuzu d-max all new นะครับ สำหรับท่านใด ไม่เคยเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ